สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเดี๋ยวผมออกมารักกันการเกมที่เราผมแล้ววันนี้เราก็มาอยู่ที่เกมที่มีชื่อว่า Abyss นะครับผมเป็นเกมแนว horror เกมซึ่งเราจะมา cast กันในวันนี้นะครับผมแล้วก็เช่นเดิมครับผมเกมนี้ก็อยู่ในหนึ่งในโปรเจกต์ 2 Minute Horror Jam นะครับผมแต่เชื่อว่า
เอ้ยอย่าเรียกว่า 2 minutes ดิ
เกมนี้อาจจะดีกว่าทุกเกมที่เราเคยเล่นมาใน 2 Minute Horror Jam ก็เป็นได้นะครับผม
มันอาจจะไม่ใช่ 2 minutes ก็ได้นะ
ไม่แน่ครับผมก็เดี๋ยวลองไปดูดีกว่าอ่ะก่อนอื่นเลยครับผมมีเนื้อเรื่องให้อ่านครับคุณอาร์มครับจัดเลยครับ
Storm have พายุกำลังมา มีพายุกำลังเข้ามา
โอเคครับงั้นเราไปเล่นกันเลยดีกว่าครับผมไปสตาร์ทเกมครับ เราจะไปที่อะไรดีครับผมมี Survival Easy Mode เราไปเราเพิ่งเล่นเดี๋ยวเราไป Easy Mode ก่อนดีกว่าไหมครับคุณอามครับ
แล้วแต่ครับ
เพราะเรายังเป็นมือใหม่อยู่เนาะโอเคจะดูว่ามันต้องเล่นยังไงโอ้อะไรครับเนี่ยอ๋อนี่เราอยู่ก้นเหวเหรออ๋อเราอยู่ในน้ำครับเราดำน้ำอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรตะกี้นี้
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ตัวอะไรไม่รู้เอเลี่ยนเลย อุ้ยแต่ซาวใช้ได้อยู่เออคือเราจะต้องมุดน้ำเหรอ เฮ้ยโอ้ปลาหมึกปลาหมึก
อีเหี้ยคาเคน
โอ้ ยเชี่ยอุ้ยในใต้ท้องทะเลใครจะไปรู้ว่ามันจะมีอะไรใช่ป่ะเราแบบว่าอาจจะมีตัวอะไรแบบน่ากลัวน่ากลัวอยู่
แต่กูชอบนะกูชอบอะไรที่มันลึกๆอย่างเงี้ย
ใช่มันดูแบบ
มันเป็นอะไรที่น่าค้นหามากเลย
เฮ้ย เออเพราะเราไม่รู้ว่ามันมีอะไรใต้น้ำใต้ทะเลอะไรเงี้ยมันมืด
ไอ้เหี้ยคาเคนเหรอมันคือคาเคนเหรอ
เออเป็นไปได้เป็นไปได้ เดี๋ยวเราต้องลงไปก้นเหวกันครับเผื่อจะมีอะไรที่เอ้ยแต่ ออกซิเจนจะหมดซะก่อนโอ้ยเอ้ยอะไรอะไฟ โอ้ย อ้าว ตาย โอเค
ฮะ
ตายครับ
เอ้ากูยังไม่รู้เลยโดนอะไรอ่ะ
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่ตะกี้นี้เราเดี๋ยวเราลองต้องลงไปใหม่ครับผมตะกี้เหมือนว่าเราจะช้าไปนิดนึง
เอ้า โดนอะไรอ่ะ
กูก็ไปรู้เหมือนกันเราจมน้ำตายครับคุณอามเห็นหลอดข้างบนไหม เฮ้ย
อ๋อ เหี้ยแม่ง
ประมาณว่าอย่าไปโดนเนี่ย
มันเป็นคาเคน
อย่าไปโดนปลาหมึก
มันเป็นคาเคนที่น่ากลัวมากเลยอ่ะ
ใช่คือมันห้ามเราโดนปลาหมึกอะ มั้งนะ โดนอาจจะตายเลยอะไรเงี้ย
กูชอบนะปลาหมึกตัวใหญ่ๆแบบเนี้ยมันเป็นอะไรที่น่าค้นหาดีอ่ะ
มันแบบ อ๋อ ไปยังไงอะพอแล้วสาวมัน โอเค เราต้องไปเอาไฟนะครับ
โอ๊ย มันกระตุกว่ะมันไม่ใช่กระตุกธรรมดานะมันค้างเลย
เฮ้ยแต่เกมนี้ภาพสวยโอเคมากครับผมไปครับเก็บ ดวงไฟครับผมมันคืออะไรไม่รู้นะครับกูจะตายแล้วครับกูจะตายแล้วเออรีบเปิดรีบเปิดรีบเปิดแล้วเร็วคืออะไร อ้าว ชนะแล้ว
ลองไป Survivor ไหม
เราไป Survival กันดีกว่านะครับผมรู้สึกว่า Easy Mode มันจะง่ายเกินไปเพราะฉะนั้นไป Survival Mode กันนะครับ ก็คือเกมนี้คร่าวๆนะครับอ๋อหาไอ้ดวงไฟนั่นหาไอ้กล่องนั่นน่ะที่มันมีดวงไฟแล้วก็เปิดแล้วก็จบ โอ้ยหาเลยคาเคนกูนี่แบบมาเสียเที่ยวมากอะ
ไป คาเคนกูได้ออกน้อยใช่ไหม
กูก็ดูว่ามันแบบว่ามันจะมีตัวอะไรมากกว่านี้แบบว่าให้เราแบบค้นหาไปเรื่อยอ๋อเกมนี้คือเฮ้ย นะครับนั่นแหละครับ ปลาหมึกสามารถว่ายทะลุผ่านก้อนหินได้นะครับนี่คือความรู้ใหม่นะครับ คาเคนกูว่ายทะลุหินได้ด้วยสุดยอดไปเลยทีเดียวเชียว ก็คือประมาณว่าน่าจะมีแค่นี้แหละนะก็คือว่าย ไปหาไอ้กล่องนั้นแล้วก็ จบ
โอเคครับงั้น ขอเปลี่ยนเกม
โอเคครับผมงั้น คุณอาเมียจะฝากเกมนี้ครับฝากเลยครับตอนนี้ฝากได้เลย
ทำไมมันขอร้องเถอะ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วเราหาเกมที่เรารีบหาเกมดีกว่าเราไปเรื่อยๆดีกว่าจนกว่าเราจะ
คือ เอ้ย มัน ทำออกมาก็น่าสนใจแบบว่าเอ้ยอะไรที่อยู่ใต้ท้องทะเลมันน่ากลัวเอ้ยเดี๋ยวเราลองขึ้นจากน้ำดิจะได้ไหม ลองดู
แล้วในใต้ทะเลก็มีแต่คาเคนเลยเนี่ย
มันยังคือ เอ้ยแต่ทำสวยดีนะทำเหมือนทำโอเคอยู่นะไอ้คาเคนเนี่ย ทำดูแบบน่ากลัวทำเหมือนจริงอะไรเงี้ยแต่เสียดายมันสั้นไปหน่อย อ้าว ไฟ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะมัน อ๋อ เราโดนมันตีได้ด้วยฟังเสียงหัวใจครับ เฮ้ยอะไรอ่ะเดี๋ยวนะสรุปเราอุ้ย อุ้ยอ้าว
เปลี่ยนเถอะเปลี่ยนเถอะกูไม่ไหวแล้ว
<laughs> โอเค
เปลี่ยนเถอะ
พระเอกของเกมนี้คือคาเคนครับผมก็คือไอ้หมึกยักษ์นั่นเองแล้วก็โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ